แต่เพิ่งตื่นเออห้าโมงสี่สิบห้า
โมงตอนนี้ ตอนนี้คือ คาดหวังอะไรกับตลาดนี้แม่
ของกิน
ของกินใช่ไหมโอเค
เท่านั้น
ที่บ้านมีเครื่องสกรีน น่ารักน่ารััก
น่าร กหมายถึงก็ดึกถึงสิ้นเดือน
อะไรอ่ะเดี๋ยวนี้เขามีร้านอาหาร
แล้วก็เป็นร้านนะครับ
นี่ไง
ต้องทำแบบนี้ป่ะ
น่ารักน่ารักแบบปตวก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nattsuchannel นะครับ วันนี้นัดอยู่ที่หัวหินนะครับ ได้ข่าวว่าที่นี่นะครับเขามีจุดนัดพบแห่งใหม่นะครับ แต่ว่าจะเป็นที่ไหน เดี๋ยวนัดจะพาทุกคนไปดูกันครับ เฮ้ย ลืมแป๊บหนึ่ง วันนี้นัดนัดเพื่อนไว้นัดไม่ได้มาคนเดียว เดี๋ยวขอโทรตามมันแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลอยู่ไหนแล้วแม่
โอ้ยกูเพิ่งตื่นอยู่เลย
เพิ่งตื่นกูนัดกี่โมง
นัดห้าโมงแล้วนี่กี่โมงแล้วอ่ะ
หกโมงแล้ว
อ้าวหกโมงแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวอาบน้ำแล้วรีบไปนะ
เอ อ ลารีบเลยรีบเลย
ว่าแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะนัดกี่โมงคะ
ห้าโมงแต่เพิ่งตื่นเออห้าโมงสี่สิบห้า
ห้าโมงตอนนี้ ตอนนี้คือ อันนี้เพื่อนนะนะครับเดี๋ยวเราจะ
สวัสดีครับ
มากับพี่แบงค์หรือว่าพี่เบนั่นเอง
ครับผม
โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันนะครับ มันคือตลาดอะไร
ตลาดแก่ ตลาดเก่าแก่ของหัวหินครับ
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
เข้าไปข้างในกันเลยไป
คาดหวังอะไรกับตลาดนี้แม่
ของกิน
ของกินใช่ไหมโอเค
เท่านั้น
ได้เลยเดี๋ยวเราไปโซนไหนก่อน
เริ่มจากขวามือก่อนไหม
ขวามีก่อนนะ
โอเค
เฮ้ยเคปญี่ปุ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มจากร้านแรกเข้ามาจากข้างหน้าตรงนี้เลยก็จะเจอร้านเคปญี่ปุ่นอยู่ทางขวามือเลยนะครับเคปอร่อยอร่อยนะครับมีหลายหน้าติดต่อแม่ค้าสวย
อ่า เอ อ อร่อยอร่อย อร่อย
<laughs> มาชิมได้กันนะเออแต่เดี๋ยวเรามาชิมแน่นอนขอบคุณนะครับไปต่อไปครับ
แต่ยังไม่ได้ชิมนะ ได้เลย ใช่ ผลมงผลไม้ขนมหวานก็มีทุกคนนี่ น้ำส้มก็มีนะฮะ เกี๊ยวซาทอดก็มาคุณพี่มาทุกชาติ
เริ่มจากไทยจีนญี่ปุ่น นี่ถัดมาที่ไทยจบที่ไทยค่ะผัดไทยเราเออ
เออเลิศเลิศเลิศอันนี้อะไรโรตีชีส
โรตีชีส
โอ้ยมาจากปานนะมึง
ปานปากน้ำปานบุรีเออ
เออเขาไม่ได้อยู่หัวหินนะ เขาขายหัวหินแต่เขามาจากปานนะเอ่อเออ
ใช่ ใช อันนี้ขับมาจากปานเลยใช่ไหมคะ
เขามาจากปานนุ้ย ปักน้ำปานตามทรงตามสั่งก็มี
ตามสั่งก็มีนะครับ
หลายอย่าง
ใครคิดอะไรไม่ออกก็ตามสั่ง
ตามสั่งง่ายๆเนาะ
ได้เลย จอยๆ
เริ่มหิวยัง
ก็นิดนึงละ
นิดหนึ่งกินอะไรมายัง
เออ ยังยังยัง
อ๋อ
เอาเลยไหมเดี๋ยวว่าจะเริ่ม
เอาเลยไหม <laughs> มึงหิวแล้วใช่ไหม
เอาเลยไหม ก็ยังไม่ได้หิวมากแต่ก็แบบเออก็ได้ทานได้กิน้ได้กินได้
อ๋อ ก็ได เออเออ
อ่าแล้วก็นี่เลย ข้าวเหนียวมะม่วงของหัวหิน
เออมีข่าวก็ต้องมีหวานนะจ๊ะ
ใช่จ้า
ข้าวเหนียวมะม่วง mango sticky rice อ่า
เอ่อ mango sticky rice
หน้าเหมือนมึงเลย
ก็จริง สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บโอ้ยน้องมีน้องแมวด้วย
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าใครมาเที่ยวหัวหินยังไม่มีเสื้อหัวหินก็แนะนำร้านนี้เลยครับ
อ่า
จะได้มาถึงหัวหินแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ก็คือมาหัวหินก็ต้องใส่เสื้อหัวหิน ไปจ้า
ใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
เอ้า ก็นี่ไงข้างในนี้ก็น่าจะมีเป็นเวิร์กช็อปหรือเปล่า
อ๋อนี่ไงเขามีหลายอย่างเลย
ใน Creative Workshop Art Space นะครับ
มีร้อยลูกปัดเพ้นโหลทำเทียนระบายสี
แก ใช่ ระบายสีก็มีระบายสีปูนหอมระบายสีผ้าใบด้วยนะครับแล้วก็ paint กระปุกออมสินปูนปั้นก็มี
เออเออเลิศเลิศ
โอเคน่าสนใจไปข้างในกัน
ไป ไปจ้ะ อันนี้คือลูกปัด
ร้อยลูกปัดจ้า
อ๋อนี่ไง
อุ้ยแต่ลูกปัดเยอะนะ
เออจริงมีลายน่ารักน่ารักเยอะเลยอ่ะ
แบบว่าถ้าแบบใครอยากจะร้อยเป็นชื่ออะไรอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ
นี่ไงเขาก็มีแบบตัวยงตัวอย่าง
เออมีนะครับ
นี่ไง
ต้องทำแบบนี้ป่ะ
น่ารักน่ารักแบบบตบก
เข้ามานะคะ แล้วก็จะให้ทำเป็นอันนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมของทางร้านค่ะ
ครับ
ก็จะมีเป็นละวาดรูประบายสีตามปกติ แล้วก็แบบจะมีเป็น paint โหลด้วยค่ะ
ครับ
ใช่ อันนี้ก็จะอยู่ที่แบบราคา ร้อยห้าสิบ ค่ะ จะมีเป็นน้ำหอมให้ค่ะสองสีเป็นสองกลิ่นค่ะ เราจะสั่งทำมาเลยโดยเฉพาะจะไม่มีกลิ่นนี้ขาย
อ๋อ
ใช่ จะแบบว่าไปวางไว้ในห้องแล้วมันจะได้กลิ่นในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อ๋อ
ฝั่งนี้เป็นอะไรครับน้องเมย์
ก็จะเป็นไว้ว่าแบบสำหรับเออไว้ให้ลูกค้าเขาทำอะค่ะ ใช่เป็นแบบทำกิจกรรมใช่
อ๋อก็เป็นพวก painting ตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่
เป็นไงบรรยากาศข้างบน
ข้างบนดี
เออจริง
ข้างบนโดยรวมแล้วก็คือเหมือนสมมติว่าถ้ามานั่งตรงเนี้ยเอออาจจะแบบซื้อขนมกรุบกริบขึ้นมานั่งทานแล้วก็แบบเออนั่งฟังเพลงได
ใช่ ใช้
แล้วก็เห็นบรรยากาศแบบโดยรอบตรงเนี้ยได้ทั้งหมดเลยแล้วก็คือเห็นตลาดทั้งหมดซึ่งแบบร้านนู้นร้านตรงนี้เลยจากมุมตรงนี้เลยเท่านั้น
่ จริงเล็งร้านไหนไว้ยัง นี่อะไรเงี้ย ใช่ข้างบนนี้คือถ่ายรูปก็คือสวยนะคือแบบแสงเสริมกำลังมาแล้ว
ใช่
แนะนำว่าให้มาตอนเย็นๆนะฮะ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ โอเคเดี๋ยวให้พี่แนะนำหน่อยครับมีอะไรในร้านบ้าง
ก็สินค้าของทางร้านเราอะค่ะ ส่วนมากจะเป็นงานตัดของทางร้านค่ะ ส่วนมากก็จะมีเป็นเรยอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตัวนี้จะเป็นเรยอนเนื้อเย็นค่ะ ใส่สบาย
อ่า
ก็ถ้าจะให้เป็นสินค้าแนะนำอาหัวหินก็จะมีทะเลใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
สีสันก็จะสดใส แนะนำเป็นกางเกงเลกับเสื้ออย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เป็นชุดคู่เป็นชุดเซตเลย
ใช่ อันนี้จะเป็นเซตค่ะ
อ่าเป็นเซตเลย
หรือว่าถ้าไม่ได้ชอบแบบเป็นเซตอะชอบเดรสเป็นเดรสที่หนูใส่ก็ได้ค่ะ
โอ้ยผ้านิ่ม
ใช่ผ้านิ่มมากค่ะเป็นงานตัดของทางร้าน
อันนี้มีตัวด้วย
อืม
มี IG ด้วยนะคะ ติดตามได้ Peppy Story
อันนี้ก็จะเป็น
ตะบันย่างหม่าล่าเขาเป็นหม่าล่า
ใช่
โอ้ยมีหลายอย่าง
ช่วงนี้คนแบบว่าทานเยอะนะหม่าล่า
ใช่ กำลังฮิตกำลังฮอตอัน่นี้ชอชาไทยทีนะฮะ
ใช ชาชา ก็มีชาไทย ชาเขียว โกโก้ นมชมพู ชามะนาว
อืมอืม
ด้วยนะครับ เอาพ่อให้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคร บอันนี้คืออะไรครับ กุหลาบ กุหลาบจามอส อ๋อ
เป็นขนมอินเดีย
โอ้ยไม่เคยกินเลยอ่ะ ชิมแล้วนะ
ลองเลย เผื่อใครที่สนใจหรือว่าชอบทานอาหารอินเดียที่นี่ก็มีนะครับ
นี่นะครับร้านนี้เลยอินเดียฟู้ดนะฮะ
อินเดียฟู้ดนะครับเลยนะครับ
อุ้ยนี่น่าก
ใชิ่
น
อันนี้น่ากิน
คือมาหัวหินก็ต้องซีฟู้ดป่ะ
ใช่ถูกต้องหัวหินก็ต้องซีฟู้ดเท่านั้น
อืม
อันนี้จะเป็นคารามารีครับ แล้วก็มีปลาทอด
อ๋อ เป็นคาราเมลแล้วปลาทอดจิ้มซอส
โอเค ชิม
with ซอสค่ะ จิ้มซอสด้วย คุณนัทเริ่มเลย
เริ่มหิว
<laughs>
อร่อยอ่ะ
เป็นไง อร่อยไหม เดี๋ยวต้องตำต้องโดนแล้วใช่ไหม
ต้องจิ้มซอส ใช่
ร้านนี้ต้องโดนอีกหนึ่ง
อืมต้องนอน
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
อันนี้เป็นอะไรนะครับอ๋อเป็นไก่ทอด
ไก่ทอด ชิมไหม ชิมเลยอ่ะ หน่อยหนึ่ง ซอสเดียวกัน
ซอสเดียวกัน แบบนี้ใช้เวลาย่างนานไหมฮะ อ๋อห้านาที
ประมาณห้าวัน
<laughs> อ๋อ อ๋อเร็วเหมือนกันนะห้านาทีเอง่
ใช feel แบบเน้นเร็วและไว
ใช่
อ๋อ
อ๋อตุนหมูมาเรียบร้อยแล้ว
ก็คือมาถึงเราแค่กิวนิดนึง ครับ
อืม
เย
แช่แด
้เป็นไงอาหารวันนี้
จุกมาก
ใช่แล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
อืม
ตรงเนี้ยมีทั้งไทยทั้งต่างชาติไส้กรอกหมูสเต๊ะไอศครีมแล้วก็คารามารีด้วย
คือเยอะเกิน อันนี้คือมึงกินหมดเหรอ
เยอะจริงๆไม่
เอาจริง <laughs> เยอะมาก คือแบบ เอาเป็นว่าตลาดเนี้ยทั้งไทยทั้งเทศมาได้หมดเลยฝรั่งมาก็คือมีอาหารฝรั่งคนไทยมาก็มีส้มตำนะฮะ
ใช่ ใช่ มีครบจบที่เดียวเนาะไม่ต้องไปที่อื่นเลยมาที่นี่ที่เดียว
ใช่ จริง ใช่ ไม่ต้องเดินแล้วตลาดอื่น
ใช่
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วอะ
ไม่ไหวแล้วเนาะ
ไม่ไหวแล้ว
ตั้งแต่เย็นละ
<laughs> ขอกินก่อนนะจ๊ะ
ใช่ครับ
ไปจัดการ
ไป เริ่ม อิ่มแล้วเนาะ
อิ่มมาก
ไม่ไหวละ
เยอะมาก
อืม เยอะจริงๆแล้วก็ร้านค้าเยอะจริงๆ
อืม
ของกินเยอะจริงๆแล้วก็เนี่ยตอนเนี้ยคนเริ่มเดินเข้ามาแบบเยอะมาก
อืม ใช่
ครับก็ รสชาติอาหารเป็นไงรวมๆแล้ว
ดี รสชาติดีและที่สำคัญคือมีที่นั่งเยอะด้วย
รสชาติดีเนาะ ใช่
สำหรับใครที่อยากจะมาที่นี่นะครับ ที่ Patiooldtown หัวหินนะครับ ก็แนะนำเลย ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของหัวหินเนอะแบงค์
ใช่เป็นเป็นตลาดตลาดใหม่อีกตลาดหนึ่งที่ที่อยู่ใจกลางเมืองเนาะ
อืม ใช่
อยู่ใกล้ๆกับตลาดโต้รุ่ง Night Market เลยของเราตรงนี้ก็คือสมมติว่าถ้าใครที่มาเดินใน
ใช่
night market แล้วแบบรู้สึกว่าโอ้ยอยากไปนั่งอยากหาที่นั่งพักเท้าอยากหาอะไรกินแบบ
อืม อืม
ชิลๆเนาะมามานั่งฟังเพลงเอาบรรยากาศก็เดินเข้าซอยมานิดนึงก็จะเจอละครับหรือว่าถ้าใครเดินมาจากหอนาฬิกาข้ามทางม้าลายมาได้เลยก็จะเจอตลาดตรงนี้เลย
เออ ใช่ จอดรถที่วัดหัวหินได้เลย แล้วข้ามทางม้าลายมาสะดวกมากนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็สำหรับเทปนี้นะคะเอ่อนัทแล้วก็แบงค์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันเทปต่อๆไปว่าจุดนัดพบต่อไปจะไปกันที่ไหนนะครับ
ใช่ครับ ฝากตัวด้วยนะครับ
บ๊ายบาย